สวัสดีครับ ผมหมวด เค ดี เอ็ม นะครับ จากช่อง มิตซู ไทยแลนด์ ครับ ที่ปรึกษาการขายจากบริษัทกวงไทยมอเตอร์เซลนะครับ วันนี้เรามาอยู่ที่จังหวัดสมุทรสาครกันเลยทีเดียวนะฮะ เป็นการส่งมอบรถยนต์นอกสถานที่นั่นเองนะครับ ตอนนี้นะฮะทางลูกค้าก็มายืนรอรับรถยนต์คันนี้แล้วนะครับผม คันด้านหน้าของเราคือรถยนต์ Mitsubishi Triton Double Cab Plus สองจุดสี่ mivec GLS Auto นะครับ ราคาค่าตัวอยู่ที่ แปดแสนเก้าหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับ เพราะว่าสีขาวจะแพงกว่าสีปกติ หนึ่งหมื่น บาทนั่นเองนะครับ เดี๋ยวก่อนที่เราจะไปดู detail เจาะลึกกัน เดี๋ยวเรามาดูอุปกรณ์ตกแต่งรอบคันกันก่อนนะครับ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยนะครับผมนะฮะ รอบคันของด้านนี้นะครับ ตกแต่งเป็นแนว แอทลีท แต่ไม่ใส่ roll bar นั่นเองนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะทำเป็นแนวสีดำตัดขาวนะฮะ จากปกติกันชนท้ายเนี่ยจะเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ มือจับเป็นโครเมียม เราก็ทำเป็นสีดำนะครับ ให้มันดูสปอร์ตและมันดูดุดันมากขึ้นนั่นเอง นี่นะครับ รอบคันแบบ สามร้อยหกสิบ องศานะฮะ สวยงามมากๆนะครับผม แต่งสไตล์นี้บอกเลยว่าขับไป สิบ ปีก็ไม่ตกเทรนนะฮะ อ่ะ เดี๋ยวเราไปไล่ของแต่งกันดีกว่าว่าคันนี้แต่งอะไรไปบ้างนะครับ เรามาเริ่มจากด้านหน้าเลยนะครับ ด้านหน้าคอนเซปต์เดิมเลยสไตล์ช่อง มิตซู ไทยแลนด์นะฮะ ที่ขาดไม่ได้เลยคือกระจังหน้าต้องพ่นสีเป็นสีดำแบบนี้นะครับ พร้อมกับด้านล่างใส่ตัวสเกิร์ต rbs เป็นทรง standard นะครับ สีดำด้านตัดบรอนซ์เงินนะฮะ แต่ทรงนี้จะมีไฟ Daytime Running Light มาให้ด้วยทั้งสองข้างเลยครับ ไฟ Daytime Running Light จะอยู่บริเวณที่ผมชี้นะฮะ นี่ฮะ เวลาที่เราสตาร์ทรถนะครับ ไฟ Daytime Running Light ในจุดตรงนี้ จะสว่างขึ้นมานั่นเองนะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูด้านหน้าเพิ่มเติมนะครับ ด้านหน้านะครับ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของตัวไฟหน้าแล้วก็ตัวไฟตัดหมอกเราจะทำการครอบนะครับ ด้านบนนะครับ ไฟหน้าเราครอบเป็นตัวครอบสีดำด้านพร้อมกับเส้นสายสีแดงแบบนี้นะครับ พร้อมกับสัญลักษณ์คำว่า ไททัน นี่ สวยงามนะครับ ด้านล่างนะครับ ทำการครอบนะครับ เพื่อแบ่งสัดส่วนของไฟเลี้ยวและไฟตัดหมอกให้ชัดเจนมากขึ้น พร้อมกับให้หน้ารถดูสปอร์ตมากขึ้นนั่นเอง ครอบเป็นสีดำเงานะครับ เดี๋ยวเราดูด้านหน้าแบบตรงก่อน ด้านหน้าตรงๆก็จะดูดุประมาณนี้นะฮะ นี่เลย ดุมากๆนะครับ นี่ด้านหน้านะครับ แล้วก็สิ่งที่ขาดไม่ได้นะครับ ตัว Dynamic Shield หรือว่าตัว C นั่นเองนะครับ ทางด้านซ้ายนะครับเนี่ยฮะตัว C แบบนี้นะครับ ทางด้านขวา นะครับ นี่ฮะตรงนี้นะครับ ผมก็ ทำการ wrap ให้เป็นสีดำนั่นเองนะฮะฝากระโปรงนะครับก็ติดตั้งโลโก้คำว่า Triton Sport นะครับและคันนี้นะครับมีตัวโช้คอัพไว้สำหรับผ่อนแรงด้วยนะฮะโช้คอัพค้ำฝากระโปรงหน้านั่นเองนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดูนะฮะเดี๋ยวเราจะมาสาธิตการเปิดฝากระโปรงหน้าแบบโช้คอัพนะครับเดี๋ยวเราจะให้เจ้าของรถนะครับที่ผมจะมาส่งมอบนะฮะในวันนี้นะครับเปิดให้ดูนะครับสาธิตจากลูกค้าโดยตรงเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวพี่เปิดฝากระโปรงหน้าให้ผมนิดนึงครับว่ามันใช้งานแบบไหนนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราดูนะฮะนี่ครับเปิดไปนะฮะนี่ครับจังหวะการสวิงการเปิดนะครับน้ำหนักจะเบามากเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวค้ำฝากระโปรงตัวนี้จะเป็นของของ Carry Boy มีการรับประกันให้ด้วยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวทางลูกค้าขออนุญาตนิดนึงนะครับ สาธิตการปิดฝากระโปรงหน้าแบบโช้คอัพให้ทางผู้ชมทางบ้านดูหน่อยครับ นี่นะครับปิดประมาณนี้นะฮะจะมีทั้งแบบแล้วก็ปล่อยโอเคส่วนของการใช้งาน ฝากระโปรงหน้านะครับอ่ะเดี๋ยวด้านหลังนิดนึงนะครับ ด้านหลังจะเป็นตัวผ่อนแรงกระบะท้ายนะครับที่เราที่ผมติดตั้งให้กับลูกค้าเดี๋ยวผมจะให้ทาง เจ้าของรถสาธิตให้ดูนะครับเดี๋ยวเราไปดูด้านหลังกันเลยดีกว่าครับผม เมื่อสักครู่นะครับสาธิตการเปิดฝากระโปรงหน้าแบบโช้คอัพนะครับเป็นการผ่อนแรงด้านหลังก็ไม่น้อยหน้านะฮะคันนี้ได้ติดตั้ง ตัวผ่อนแรงกระบะท้ายให้ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะให้ทางเจ้าของรถเนี่ยสาธิตการเปิดฝา กระบะท้ายให้ดูนะครับอ่าเดี๋ยวทางลูกค้าเปิดให้ดูเลยนะครับเวลาเราเปิดนี่นะครับเวลาที่เราใส่นะตัวผ่อนแรงเนี่ยเห็นไหมมือเดียวนะครับจังหวะปล่อยนะครับมันจะเบามากเลยนะครับอ่าเดี๋ยวสาธิตปิดให้ดูนิดนึงครับ นะฮะปิดนะฮะปล่อยไปเลย นี่ครับมันก็จะสวิงกลับแบบนี้นะฮะตัวนี้มีประโยชน์กับการใช้งานมากๆนะครับโอเคครับขอบคุณมากนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์ตกแต่ง มุมอื่นกันต่อนะครับไหนๆเราก็มาทางด้านท้ายแล้วนะฮะด้านท้ายนะครับเราก็ติดตั้งตัวครอบ มือเปิด ตัวนี้เราแถมพิเศษให้นะครับปกติแล้วมันเป็นโครเมียมนะครับผมก็ติดตั้งเป็นตัว ครอบฝากระบะท้ายดำเงาให้นะครับสไตล์ athlete ต้องแต่งแบบนี้นะครับแล้วก็เราก็ถอดกันชนตัวนี้นะฮะกันชนตัวท้ายเนี่ยสีดำทั้งหมดเนี่ย ทำสีนะครับเพราะว่าเดิมๆนะครับเป็นสีบรอนซ์เงินนะฮะ ในส่วนของตัวไฟท้ายนะครับ อย่างที่ผมอธิบายไปเมื่อข้างต้นไฟหน้าเราครอบเป็นสีดำด้านมีขีดสีแดงนะครับไฟท้ายก็ต้องเป็นสีดำด้านมีขีดสีแดงเช่นกันตัวนี้จะเป็นชุดเดียวกันนะครับ ราคาอยู่ที่ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนั่นเองนะครับแล้วก็ในส่วนของราคาทำสีกันชนท้ายนะครับตัวนี้มูลค่านะครับทำจากศูนย์เลยนะ หนึ่งพันห้าร้อย บาทแต่ถ้าลูกค้าไปทำเองราคานี้ไม่ได้แน่นอนในส่วนของตัวมือเปิดนะครับราคา หนึ่งพัน บาทนะครับผม ด้านท้ายจบไปนะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านข้าง ในส่วนของด้านข้างรถคันนี้นะ ด้านข้างนะครับเราติดมือเปิด ประตูทั้งสี่บานเป็นสีดำเงานะครับพร้อมกับตัวเบ้ารองมือเปิดเป็นสีดำด้านนะฮะ งานชิ้นนี้มีสัญลักษณ์คำว่าไททันให้ด้วยนะครับมูลค่า ทั้งแปดชิ้นนะครับอยู่ที่ สองพัน บาทนะครับเซตนี้ทั้งเซตเลยนะครับแปดชิ้นนะฮะด้านบนเราติดตั้ง กันศาสตร์แบบตัวพรีเมียมให้นะครับมีสัญลักษณ์คำว่า ไททันให้ด้วยตัวนี้เป็นกันศาสตร์ที่ พรีเมียมมากๆนะครับ ภาพอาจจะเบลอนะครับจับไม่ได้เพราะว่ามันย้อนแสงนะสักครู่นะครับแป๊บหนึ่งนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะครับนี่ฮะ ตัวกันศาสตร์สวยงามมากๆนะครับตัวนี้ในราคา หนึ่งพัน บาทนะครับผมแล้วก็ หูกระจกนะครับหรือว่าหูช้างที่ คนทั่วไปเรียกกันนะครับแต่ผมขอเรียกเป็นหูกระจกแล้วกันนะฮะหูกระจกมองข้างนะครับจากโครเมียมผมก็ทำการ wrap ให้เป็นสีดำตัวนี้มูลค่า หนึ่งพัน บาทนะครับไม่พอนะด้านล่างนะครับตัวเหยียบ ขึ้นรถหรือว่าเขาเรียกว่าตัวชายบันไดนะครับตัวนี้เราก็ถอดทำสียกชิ้นเลยนะฮะจากปกติเป็นสีบรอนซ์เงินนะครับ เราถอดทำสีให้มันเป็นสีดำนี่ครับตัวนี้นะฮะ ราคาป้ายแดงนะครับออกศูนย์ หนึ่งพัน บาทนะครับผม อ่ะฮะ ถูกมากๆแต่ลูกค้ามาทำข้างนอกไม่ได้แน่นอนนะครับโปรโมชั่นนี้คุ้มสุดๆแล้วบอกไว้เลยนะครับแล้วก็คันนี้เปลี่ยนล้อด้วยนะครับจากล้อเดิมขอบสิบแปดเราก็ใส่สิบแปดเหมือนกันนะครับแต่เปลี่ยนลวดลายในส่วนของตัวล้อแม็กนะครับเป็นแม็กลายดอกไม้นะครับผมรัดด้วยยาง ดีสโตนนะครับขนาดยางอยู่ที่สองหกห้า หกสิบ อาร์ สิบแปด เน้นนุ่มวิ่งเงียบดีมากๆไม่เชื่อลองซื้อไปใช้ดูดีสโตนไม่ใช่ยางขี้เรนะฮะผมบอกไว้ก่อนนะครับผมตัวนี้รับเทิร์นอยู่ที่ แปดพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาทนะครับ มาดูราคาด้านหน้ารถนิดนึงนะครับ โลโก้ติดฝากระโปรงราคาห้าร้อยบาทนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวกระจังหน้าทำสีชุดนี้นะครับ กระจังหน้า หนึ่งพัน บาทนะครับแล้วก็ตัวครอบอย่างที่ผมบอกไปเมื่อสักครู่นะครับชุดละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทได้ทั้งข้างหน้าและข้างหลังครอบไฟตัดหมอก หนึ่งพัน นะฮะตัว C หนึ่งพันห้าร้อย บาทแล้วก็สเกิร์ตหน้าราคา หกพันห้าร้อย บาทนั่นเองเนี่ยตัวนี้รอบคันราคาประมาณนี้เดี๋ยวเราไปดู ภายในห้องโดยสารกันดีกว่าว่า ผมติดตั้งอะไรให้กับลูกค้าบ้างนะครับกับโปรโมชั่นสุดร้อนแรงณเวลานี้นะครับ สำหรับภายในห้องโดยสารนะครับ รุ่น GLS ทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นเกียร์ธรรมดาหรือเกียร์ออโต้เนี่ยจะเป็นเบาะผ้านะครับถ้าเดิมๆจากโรงงานมาคันนี้นะครับลูกค้า จากโปรโมชั่นที่ผมจะแถมเป็นซุ้มล้อ rbs ลูกค้าบอกว่าไม่อยากได้ซุ้มล้อแต่ขอเป็นเบาะหนังเราจัดให้นะครับตัวนี้มีส่วนต่างเพิ่มเติมขึ้นมาห้าร้อยบาทที่ลูกค้าจ่ายเพิ่มนะครับ เราก็จะได้เบาะหนังไปนะครับแต่แลกเปลี่ยนกับตัวซุ้มล้อนะฮะ นี่ครับเป็นเบาะหนังดำ พี วี ซี นะครับเกรด A จากโรงงานเลยนะฮะ เราไม่ได้หุ้มนะฮะเราถอดขึ้น รูปใหม่แล้วก็สั่งเย็บเป็นพิเศษนะครับผมเป็นเบาะหนังดำตะเข็บแดงนั่นเองในรุ่นของตัว ไททันสี่ประตูทั้งหมดตั้งแต่ตัวเริ่มต้นจะมีที่พักแขนให้นะครับพักแขนตัวนี้นะครับจะมีที่พักแขนให้พร้อมกับ ที่วางแก้วน้ำให้อีกสอง ตำแหน่งด้วยกันนะครับผม อ้าวประมาณนี้นะครับผู้โดยสาร เดี๋ยวเราไปดู พวงมาลัยแล้วก็ คอนโซลด้านหน้ากันดีกว่าว่ารุ่น GLS เนี่ยมีอะไรเป็นพิเศษบ้างนะครับไปกันครับ สำหรับภายในห้องโดยสารด้านหน้านะครับพวงมาลัยเป็นแบบสี่ก้านนะครับ พวงมาลัยเป็นหุ้มหนังนะเป็นแบบมัลติฟังก์ชันด้านซ้ายก็เป็นระบบควบคุมเครื่องเสียงนะครับผมแล้วก็หน้าจอนะครับอย่างที่ผมเคยอธิบายไปหน้าจอจะเป็นแอนิเมชันแบบนี้นะครับมี iMid ไว้สำหรับตั้งค่าทริปต่างๆด้วยนะครับแล้วก็พวงมาลัยด้านล่างนะครับตรงนี้นะครับจะเป็นการตั้งค่าทริปนะฮะ กุญแจนะครับยังเป็นตัวกุญแจแบบรีโมทแบบนี้นะครับผม จะเป็นกุญแจรีโมทนะครับเป็นการเสียบสตาร์ทนะครับ รุ่นนี้เป็นระบบอัตโนมัติหก speed นั่นเองนะครับเครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะครับมีเทอร์โบให้ให้แรงม้าอยู่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ดแรงม้ากันเลยทีเดียวนะครับโอ้โหแรง สะใจแถมยังประหยัดน้ำมันด้วยนะครับแล้วก็ มาพูดถึง ตำแหน่งของ เครื่องเสียงนิดนึงนะครับในส่วนของตัวเครื่องเสียงนะครับเป็นเครื่องเสียงขนาด หกจุดห้า นิ้วนะฮะหรือประมาณเจ็ดนิ้วนั่นเองนะครับจำตัวเลขไม่ได้นะขออภัยด้วยนะครับแต่เป็นระบบแบบทัชสกรีนนะครับผม เป็นระบบแบบทัชสกรีนเชื่อมต่อเชื่อมต่อบลูทูธได้นะครับแล้วก็เล่น Android Auto ได้ด้วยนะครับผมแล้วก็ในส่วนของตัวแอร์เป็นแอร์แบบออโต้นะครับแล้วก็ ด้านบนนะครับจะเป็นตัวกล้องบันทึกหน้ารถผมก็แถมให้กับลูกค้าไปนั่นเองนะฮะโอเคประมาณนี้นะครับในการรีวิวภายในห้องโดยสารอ่ะเดี๋ยวเราไปสรุป รอบคันกันอีกทีหนึ่งนะครับ เดี๋ยวให้ดูรอบคันอีกรอบหนึ่งนะฮะ เป็นไงครับ สวยงามมากๆนะครับ ถ้าลูกค้านะฮะ ท่านใดที่กำลังมองหารถยนต์ mitsubishi triton หรือว่ารถยนต์ Mitsubishi รุ่นอื่นสามารถสอบถามเข้ามาสอบถามโปรโมชั่นแคมเปญตอนนี้ได้นะครับ อย่างเช่นคันนี้นะครับ ส่วนลดอีกจำนวนหนึ่งแล้วก็ของแถมอีกประมาณ สามสิบหก รายการจุใจมากๆนะครับ ลูกค้าคันนี้ใช้เงินออกรถอยู่ที่ ห้าหมื่น กว่าบาทนะครับ เบ็ดเสร็จรวมแวตรวมอะไรแล้วก็อยู่ที่ประมาณ หกหมื่น กว่าบาทนั่นเองนะครับ ส่งระยะเวลายาวๆเลย เจ็ด ปีประมาณงวดละ หนึ่งหมื่น นะครับ โดยประมาณนะฮะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจโปรโมชั่นแคมเปญก็สามารถแอดลิงก์ไลน์ด้านล่างคลิปนี้ไว้ได้เลยนะครับ ผมจะทิ้งลิงก์ไลน์และเบอร์โทรไว้ด้านล่างคลิปนี้นะครับ วันนี้ผมหมวด เค ดี เอ็ม ก็ขออนุญาตลาผู้ชมไปก่อนนะครับ เจอกันคลิปหน้า วันนี้ผมขออนุญาต ไปส่งมอบรถคันนี้ให้กับลูกค้าก่อนนะครับ สวัสดีครับ